เขาเมนในไลฟ์สดแบบว่าเลิศมากว่าซั่นว่า
เลิศผักอีเลิศ
เดี๋ยวเตยมือนี่เลย
ฮะ
เตยมือนี่เลย
คำถามสุดฮอตฮิตฮอตก็ยังคิดฮอดมากอดบ่ได้
แต่มื้อนี้เลยมันว่าสิได้ไปถ่ายหน้าเวที
ห้อยเห็นแต่ดากพี่เบ้น
เตยมือนี่เลยจ้ะ
อ้าวโทษครับโทษครับ
<laughs>
โอ้สิได้สิได้ให้คือสอบกลุ่มเลยบ่
เปิดให้นะเปิดให้ปะ
เบิ่งถือไว้นี่เปิดแม่ไปเดี๋ยว เออ โอเคไป
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
บ่ต้องเป็นห่วงเด้อค่ะพี่แอดมินเพิ่นพูดอ่ะกินข้าวกินน้ำอยู่จ้าจ้าบ้านแอดมินนั่นสาวหน่อยว่ากินข้าวกินน้ำลงแต่คลิป
ขอโทษครับ กินเยอะสุด
กุลิโกะ
พูดดีกว่า
ตุยเย่กุลิโกะวันนี้
วันนี้ยิ่งกว่ากุลิ
เรามาลุ้นกันนะครับ ว่ามันจะออก
โอลิก้อย
หนึ่งอะไร หนึ่งอะไร แค่นั้นเองออกมาเถอะ
นี่หยัง
หนึ่งนี่พ่อ
ฮะ
หนึ่งนี่เพราะเราถักเปียมาสองครั้ง
เกี่ยวอย่างกันว่าอุ้งยิงทักเปียมาสองข้างเรียกกี่ออกสองหนึ่งสันมือสัน
ถ้าเบิ้งถ้าเบิ้ง ถ้าเกิดออกจริงพ่อทำไง
ปาด
พ่อกะสิดีใจน้ำ
หลวงปู่โย
ผู้ใดทักเปียทางเดียว
อาจารย์โย
ไม่เขาก็ทักทัก
หลวงปู่โย
ไม่เขาไม่ทักแต่ข้างเดียวคือทักอันเดียวข้างหลังไง
หลวงปู่โย
รวม
มาทางเปียสองข้างเลยสองหนึ่ง
โอ้ยนางน้ำแน่อีหล่ะ
หลวงเจใครอยู่
หลงเจ๊อยู่
ขึ้นสามารถแล้วบัดเนี่ย
หลงเจ๊
ให้พี่เบนแล้วกัน
ต้องเทศได้บัดนี้นี่บ่เทศกับเว้านิทานเด้
หลงเจ๊ว่า
ระวังหัวนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เออ
อุ๊ย
คนละหัว
อ๋อ
เอาใส่เอาเพลงนี่ใส่โชว์หรือใส่ล้ำ
เต้ยจ้ะ
เต้ยล้ำ
มีกี่กล้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแม่มีสักกล้องเอากล้องเดียวพอจบเลยถ่ายเลย
ยอดวิวก็เลยจิไปกองอยู่ของซอกุ้งเพราะว่าซอกุ้งไทยแม่หน่อยผู้เดียว
เอาอยู่นี่มันมุมกว้างนี่ไปนี่ก็ได้
มื้อนี้ส่งเดียวกันเลยกับอลิศอลิศกับส่งนี่ล่ะ
เออ คือผมปลอมอีหลีผมหนา
เอา
เหมือนผมปลอมอ่ะ
พี่มอนก็คือผมปลอมเด้
อืม
ผมเสีย
<laughs>
อุ๊ยเล่นเองเจ็บเองแบบนี้ก็ได้เตี่ย
ไม่เป็นไร
เล่นเองเจ็บเอง
มีร้านซ่อม
ไม่ใช่ซ่อมรถ
อุ๊ย
ตุยเย่
ผมเสียมันซ่อมบ่ได้ขึ้นรถ
ซ่อมอันนี้แหละซ่อม
เล่นเองเจ็บเองแบบนี้ก็ได้ด้วยเนี่ย
เพราะการใช้เน็ตตุยไปไหนแล้ว
ว่ากันใช้ไปหาคืนละซุบซิบซุบซิบไปทางไหนบุ
ครับก็ปล่อยภาพบรรยายไปเลยนะครับสองพี่น้องเขากำลังนั่งแบบ คุณมีป้อนขนมกันด้วย
เอ้ยฮักกันแท้ยามนี้คือฮักกันแท้
รักกันอยู่ รักกันดี
ตีกันตาย
รักกันดีตีกันตาย <laughs> ตุยเย
ตีกันตาย ย้ำตีกันว่าสัน
่
เอกว่าเอก
สัญญาณพอดีละ
ถ่ายคลิปนี้
สัญญาณออนแล้ว
ถ่ายคลิปเนี่ย
แล้วกำลังโหลดค้าอยู่คลิปแรก
สัญญาณออนแล้ว
เอาเอาเอาอีกเครื่องนึงมาไทย
สัญญาณออนแล้วเขาลงเลยเนาะ
แนวตั้งก็ได้
เดี๋ยวเขา
ไผออน
นี่
แอดมินออนเตี่ย
งานสัญญาณ
บอกค่ะมาลั่นเพื่อนคือกันนี่ละ
อืมขันระดับแอดมินสัญญาณ
เนื่องจากสัญญาณ
ก็เลยก็เลยช่วยช่วยสมัยก่อนนั้น
ออนนี่ผู้อื่นคือจบเลย
ออนแล้วเนี่ย
เขาสิมาสู่กันได้ ยืนหนึ่งค่ะหน้าลำโพง
แมนพระเอกวัดแล้วยี่ไปอีหยังก็
ฮะ
เอาเตี่ย
นี่บ่เอกได้เวลาของเขาแหละมื้อนี้ละวันเกิด
บ่
แม่หน่อยเห็นอะไรด่วนแม่หน่อย
พระเอกเอกสิคืนแล้ว
แม่ฮักทำอะไรด่วนค่ะ
ถ้าปิลิน
พระเอกวัดบ่มาพระเอกเอกที่ขึ้นแทนสันมือน่ะสัน อย่าพาไปเรียนเบา
ลาสองมือ
วันนี้ด้วยเหรอครับ
ใช่
ซิมือนี้มือด้วยเหรอ
ไป fitting ชุดค่ะ แต่ว่ามันต้องเดินทางไปที่กรุงเทพ ก็เลยใช้ใช้เวลา
เขานัดพรุ่งนี้มั้ง สิบเอ็ดโมงพระรามเก้า
เอา
โอ้ย พอจูแม่
เออ
อยากหัวอันซ้อว่านั่นไหมค่ะ
เออ
เดี๋ยวจีเอาออกมาให้เบิ้ง
ปาดคนชมเยอะมาก
คนบอกบอกหลายเนาะ แล้วซอเฮ็ดหนานิ่งพร้อมเด้
เดี๋ยวเดือนหน้าในลาเจียวออกมาให้เบิ้ง แม่บีไป ดี ไอ วาย มาเหรอ
บ่ได้ไป เออมันสวยจริงๆอ่ะเบิ่งกล้องเขาเบิ่งเขาเฮ็ด เบิ่งเขาเฮ็ด เออ
อืมเอามันก็เป็น
แจ้งดีแท้
ก็ปกตินะ
ก็ปกตินะ
มันแจ้งกว่า เนี่ยของเจ้าของก็มืดแท้
เบิ้งเบิ้งมันสิชัดบ่ลองมาหอมหล่อให้
ใส่มันสิเลี้ยวเห็นบ่ล่ะ
มันสิเห็นบ่ลองลองเบิ้ง
แก้มมึงรู้
เนี่ย
ชัดบ่
<laughs> ไม่ได้นะแม่
เขาถนัดเด้เขาถนัดอันนี้บ่
หอมแก้มเลยทานยัง
อันเว่พี่มอนนะเบบีอย่าเข้ามาเลย ให้มันเป็นทางของพี่มอนผู้เดียวซะ แม่บีออกจะสวยน่ารัก
เอ้าพี่บอกพี่พัด
แม่นพี่วัดเป็นอิหยังก็เขาเอิ้นไปอิหยังก็
ก็มีพี่ลบไทยพี่ปามี่เล่นแทน
ถ่าย fitting
เออ fitting
fitting ถ่ายออก
เอาผู้ใดเป็นพระเอก
ใช่
ก็มีพี่ลบไทยพี่ปามี่เล่นแทน
พี่นนท์ไหม
พี่นนท์เนี่ย
พี่ฮะ
พี่นนท์ไง
พี่นนท์นนท์นนทพันธ์
นี่เด้ ไหนบอกว่าถ้าว่าศิวดลไม่อยู่จะขึ้นแทนเบิ้ง
นี่นี่
นี่ได้พระเอกนี่
พ่อ พ่อ
พระเอกเอกนี่เด้สัน
ใช่แต่ถ้าถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นพี่นนท์อ่ะอุ้ยเรียกว่าพ่อ
ละเอิญพ่อนี่พ่อเราอายุ
พูดเลย
พ่อชานนท์
เอ้าบอก
แมนเราคิดว่าแล้วหนาสิลินแท้
รุ่นเดียวกันกับเราใช่ไหม
เอิญพ่อ
พระเอกนนท์ชานนท์ไหมอายุเท่าไหร่
สามสิบกว่าเนี่ยนะ
เนาะ
สิบแปดปี
นาน ออกมาเถอะสิบเจ็ดเนี่ยออกมาเถอะ
สองทุ่มเลยบอก
ขออนุญาตลงคลิปสมีก่อนจ้ามันยังทันอยู่ตอนนี้
ยังยัง ทุ่มสี่สิบหก อุ๊ยเอาแท้อะ
เราจัดไปแล้ว ตัวละหนึ่งร้อย
ไม่เราพูดไปงั้นแหละเราจะลงคลิป
คำถามสุดฮอตอีหยังขึ้นฮอตแต่กอดบ่ได้
ฮะ
ที่ทวนคำถามยาม
ออกมาได้ไหม
สี่ใส่รถปั่นไฟแล้วมันออกครบสี่ตัวดินะ
มอถึงว่าวันหนึ่งสิโดนกับเราพบรักคนนั้นก็เศร้า
เท่าไหร่แล้วที่ปิดไปแล้วกันครับ
พบรักคนนั้นก็เศร้า เป็นเจ้า ออกแบบบ่ได้แค่เพียงพบอายก็ทุกข์ใจยิ่ง ฮักแล้วจึงรู้ความจริงก็เก็บใจนิ่งหาทางแก้ไข
บ่ได้ให้มาไล่
บอกเลิกคบหา แต่น้ำตาบ่ยอมหยุดไหล เลิกคบแต่จบบ่
ได้เพลงเจ้าของเลยดิ พอใจละ
มันคิดอยู่ดี
เลิกคบแต่จบบ่ได้อะไรอ่ะ
สวัสดีพี่แบงค์
ไปก่อนนะ
แล้วลงผิว
ว้าวขอบคุณค่ะ
เอาหนูไปได้มาจากไหน
เอาก็ที่แบงค์สั่งมา มันไม่ได้ใช้ มันไม่ได้ใช้แบบนี้ มันใช้กับพี่ดอ
พี่หมอนใช้แต่เบอร์สองเบอร์สาม
อันนี้เบอร์อะไรอ่ะ
แม่อย่าตีมันมันจะ
เบอร์สอง
อันนี้เบอร์สาม
แม่ปล่อย
ผสมเอา
เวลายุงกัดผมให้มัน
บี เอส ซี มอนผสมเอา
เขาสงสารไม่อยากฆ่ากว่ามันจะเกิดมากกว่ามันจะโต
เด้อ
สวย
สู้ของเราไม่ได้หรอกขวดใหญ่ขวดกลมอ่ะ บี เอส ซี อ่ะ
เหรอ
แมนยูแต่ว่าจักบาท
น้องเป็นนางยักษ์
สูตรอีกสามตัว
ปกติพี่แองจี้ไม่เฟียใครนะ แต่เฟียซอ
จีมือนี่นะเป๊ะ
เราไม่ได้อาบน้ำเลยน่ะ
แกพูดกับหนูว่าไงเมื่อกี้
ว่าผู้มาใช้ยมโมสิทธิ์
อหย่าง น้ำว่าไปเรื่อยๆได้พาภัยมานี่ดิเออ
เป็นเงือกบอก
เป็นกำลังอยาก
ขอเป็นเงาพระอภัยมานี
ญาติพ่อหลอดอ่ะ
เป็นกรรมพา
พาภัยมานี่
ใส่พระเอกคำล้ำจากหน้อยแน่บ้างเนี่ยกับประเนี่ยก็
นั่นก็อันพ่อพญาบ่
อ่า
ประชาชนอยู่ดีกินดี
เขาให้เป็นพระเอกไปเป็นพ่อพญาค่ะแบบ
เอา
พระเอกขาดไหม
พ่อพญาเนาะ
ประชาชนอยู่ดีกินดี
เห็นหน้าตาเสยหมดเนี่ยประชาชน
ที่เราอยู่บ้านเราประจำ
เออ นี่วันที่วันที่สามสิบตุลานี่ บุญกฐินนี่ยิเต้ยก่อนได้ก่อน
เออก้อนอันยังก็ ที่พออาทิตย์เราลองนะ
สะอื้นไว้พรบ่
แมน
วางได้จักหน่อยเนี่ย
สื่อหลวงพ่อไว้เฉลิมพลหลอก
กับสรุปกะเพิ่นเออนั่นแหละพออาทิตย์เรามันล่ำนะ
เสีย เออเพราะล่ะเอฟซีอันยังก็แม่ยกเตรียมเฮ็ดมาไล่เลยนี่จักท่อนแหน่
แม่ฮักแม่ฮักเยี่ยมเด้อ
แม่ฮัก
ยังก็เขาลองยังไงก็
เสียงเขาโหติ
เออ อันอันแรกยังก็ เสียงคนห้องโฮเซลกันมวน เสียงคนห้องโฮเซลกันมวนขบวน งานเจ้าแตงน้องเออ เดี๋ยวต้องซ้อม
มวนนี่ เอาพ่อกันเทศแล้วพี่น้องกับพระเอกเอกน้องคู่นะครับ เบา
โอ้
พระเอกนนทพันธ์
บ่มีมาไล่ให้ดอกเด้อ
นี่เด้แม่ฮักแม่ฮักอยู่
<laughs> แม่ฮัก
เขาต้อง support เด้
เอาแม่ฮักคือเบา
คนเป็นแฟน
คือออกตัวไว้แท้แม่ฮักแม่
บ่มีมาไล่ให้ดอก
เออ
แม่ฮักน้องคู่มันมีให้ พระเอกเอกตลอดเด้ล่ะ
เปีบ่หนักทอแม่ฮักน้องคูดอก
เออ
งานเจ้าภาพ
แกไปมาไล่พระเอกบอกแกเลยติ
เดี๋ยวจัดมาไล่หนักๆให้คือพี่บอดีให้ได้บอลเมื่อคืนเนี่ย
มันคงเป็น ที่เคย
มาไล่
ตัวใจของอายปีเสื้อสมุ
มาไล่หนัก
เอาหนักๆไปเลย
แตกสลาย
เตอโลโลโลเตอโลโลโล
ๆโอ้บักยางงามเด้พี่หมอนตั้งใจปานีตเฮ็ดเลย
จักโมงแล้ว โอ้ยจีสองทุ่มแล้ว เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องตอนนี้อยู่ดีมีแฮง
ตีสองทุ่มแล้วเย้เย้
รุ่นบ่
สองทุ่มครึ่งตัวลูก
ถ้ามันออกมาสิบเจ็ดนะ พ่อได้เงินรางวัลเท่าไหร่ พ่อจะให้หนูหมดเลย
ซื้อไว้จากมอง
ซื้อไว้หมองเดียวโคโรนี่แหละ หนึ่งร้อยบาท เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องตอนนี้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรง
สมนี้ยังขึ้นหน่วยยังสิ
มันก็เป็นสมเด้
ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ
บักม่วง